ให้ลูกหลานเฮาได้ อยู่ดีสบายนะครับ ครับผู้ที่จะใส่บาตรก็ทยอยนะครับเด้อทยอยเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ มีความพร้อม ทุกด้านแล้วนะครับ
ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
กล่าวคำอาราธนาศีลพร้อมกันดังๆนะครับ สาธุมายังพันเต
วิสุงวิสุงรักขณัทายะ อิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัทายะ อิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัทายะ อิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
ธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมพทัน ตา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
พ่อไปใส่ผมอิ่มไม่นี่ก็ได้พ่อ
เอาเขา
พ่อไปใส่ผมอิ่มไม่นี่ก็ได้พ่อ
เอาเขา
ของใครเขาได้หรอ
ณในวโรกาสต่อไปนี้ทางคณะคุณครูโรงเรียนบ้านสะพุและชาวบ้านสะพุทั้งสามหมู่ซึ่งเป็นเจ้าภาพขอถวายจตุปัจจัยถวายแด่พระคุณเจ้าในครั้งนี้โดยฝากไว้กับไวยาวัจกรของพระคุณเจ้าแล้วหากพระคุณเจ้าเข้าประสงค์สิ่งหนึ่งสิ่งใดควรแก่สมณะบริโภคโปรดเรียกเพียง เลย สาธุ คารวะธรรม กายกายเยนะวาจายวเจตสวา ภูเทตุธรรม
ติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถามะณิโชติระโส ยะถา สัพพันโต สัพพะโรโค
อู้ท่านผอ อันนี้ของหัวหน้าบ่ดิ อันนี้ตำยังนี่
ตำบักหุ่งจ้า
ตำบักหุ่งใส่ยังนี่
แซ่บคือผัวผัวลืมเมีย
โอ้ โอ้โห นวลจันทร์นวลจันทร์ตัวละประมาณจักโลเนาะสองโลเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรายเดือนก่อนอัดวิดีโอไหมรายเดือนรายเดือนรายวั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 น จ้างเหมาจ้างเหมาจ้างเหมา งานเหมางานเหมา งานเหมา
เดี๋ยวเดี๋ยวรายเดือนก่อนอัดวิดีโอไหมรายเดือนรายเดือนรายวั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 น จ้างเหมาจ้างเหมาจ้างเหมา งานเหมางานเหมา งานเหมางานเหมา